ยกซดครับ <laughs> อ๋อเหรอคะเหรอคะพี่ภาคบักสองแสบไปไปลักกินปีโป้ไข่อ่ะ <laughs> ไปลักกินปีโป้ไข่ป้าควรสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะป้าควร มาค่ะป้า อืม ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าป้า อร่อยอีกแล้ว ไม่มีมื้อไหนที่ไม่อร่อยอ่ะ อร่อยจริงๆอ่ะ อร่อยมากอร่อยมากค่ะนี่ ปรุงออก เปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆนัวน้อยๆค่ะ จะอย่างนี้เลยค่ะ สำหรับก๋วยเตี๋ยวนะคะพี่น้อง จริงๆลองทำดู โดยเฉพาะ ส้มจากมะนาวนี่จะทำให้มีกลิ่นหอมขึ้นมามันจะอร่อยเลยค่ะ แต่ถ้าไม่มีก็ น้ำส้มช่วยได้นะคะ น้ำส้มช่วยได้ อืม อร่อย คนผ่านไปผ่านมาก็บอกว่า เอ้ย ยายคนนี้พูดอยู่คนเดียวทุกวัน <laughs> ยายคนนี้พูดอยู่คนเดียวทุกวี่ทุกวันเขาเป็นอะไรของเขาเดี๋ยวก็จะพายายเล็กไปหาสีหาโพแล้วละมั้ง <laughs> แถวแถวบ้านเนี่ยเขารู้ใจยายเล็กหมดแล้วเขาชินแล้วค่ะ <laughs> ถ้ายายเล็กได้ยินเสียงยายเล็กอย่างเงี้ยก็คือยายเล็กคุยกับเพื่อนๆในโทรศัพท์นะคะแต่คนทางอื่นนี่เขาผ่านไปผ่านมาอ้าวยายนี่เป็นอะไรคุยอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยจริงๆค่ะ แต่แถวแถวบ้านเขาชินแล้ว นุ่นได้ยินเสียงไปถึงแยกนุ่นค่ะ <laughs> สี่แยกทางนี้ก็ได้ยินสี่แยกทางโน้นก็ได้ยินค่ะแถวแถวบ้านนี่ได้ยินหมดแล้วค่ะ <laughs> จริงๆเขาชินแล้วเขาชินแล้ว เมื่อก่อนเงี่ยหูฟังนะคะว่ายายเล็กทำอะไรพูดอะไรเดี๋ยวนี้ชินแล้วไม่ได้หัวสาแล้วค่ะ <laughs> จริงๆค่ะ อืม อืม อร่อยอร่อย ขอบคุณนะคะ คุณชาลี She she's hungry. Yes, yes, I hungry. I very very hungry. <laughs> I very very hungry. น้องพลานขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ใกล้ความจริงแล้วค่ะพี่น้อง อืม เดี๋ยวกินผักชีก่อนค่ะ อืม ผักชีคนแก่เขามาเดินขาย ยายเล็กก็เลยช่วยเขานะคะ คนแก่เขาบอกว่า ถามเขาว่าใครปลูกให้เขาบอกเขาปลูกเองเขาว่าอย่างเงี้ย แล้วก็เขาก็ให้คุณตาเป็นคนรดให้ แต่เขาเป็นคนหว่านเขาว่า <laughs> คุณตาเป็นคนรดให้ค่ะ ก็เลยซื้อเขา รู้ไหมพี่น้องกำละห้าบาทกำใหญ่หนึ่งค่ะ เมื่อก่อนสิบบาทยี่สิบบาทนะคะ เท่านี้ แต่เดี๋ยวนี้ผักถูกค่ะ ผักถูกแล้ว ใครๆเขาก็ปลูกได้ค่ะ อากาศดีเนาะพี่น้องเนาะเขาเลยปลูกผักขึ้นได้ดีค่ะยายเล็กเป็นหนอนนะคะ พี่น้องยายเล็กเป็นหนอนค่ะ นี่ นี่ นี่เลยค่ะคำใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือผักชีหอมนะคะ อืม